ตรวจสอบก็บ่ผิดดอกแต่ว่าพวกเจ้าขี่มาเนี่ยมันผมมองแล้วว่ามันบ่ถูกต้องอะนะ
หมายถึงว่าเอาจะปิดหน้าผมก็อยากรู้ว่าผู้ใดแค่นั้นคือ
คือว่าเออ เพราะว่า ถ้าขี่ผมขี่ไปปืดปาดปืดปาดยกล้อไปจังซี่เราว่าผมผิดซึ่งเหตุซึ่งหน้าพวกเนี่ย
เจ้าของบ้านนี่ละ ก็นึกว่าแม่นหยังดอก
ผมสิบ่ว่าหยังเลยอันเนี่ย
เออ
แต่อันนี้ผมสิไปให้ไปผู้ขี่รถเจาะจงย่างเขามาถามว่าเสพบ่เสพบ่เนี่ย
จังว่า
บ่ได้ว่า
มันถูกต้องบ่เอออยากรู้ว่ามันถูกต้องบ่เนี่ย
แม่น
เอาอันนี้ก็
จังว่าแปลกๆใจหั่นล่ะ
มันเป็นการทำงานเจ้าหน้าที่
แม่นอยู่ผมเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่นะผมเออ
ตำรวจอยู่เชียงกลมแล้วนี่ฮู้จักบ่ฮู้จักบ่
ผมบ่ฮู้ดอกพวกเจ้าใส่บ่ได้ใส่สุดมาผมบ่ฮู้ว่าไผเป็นตำรวจบ่เป็นตำรวจถ้าบ่ได้ใส่สุดบ่มีบัตรมาแสดงตนเนี่ยผมถือว่ามิจฉาชีพเบิดเลย เออ
อย่าอย่าไปว่าจังซั่น
ดีบ่ดีคันไปพ้ออยู่ไฮ่อยู่ภูนี่ผมว่าเป็นคนธรรมดาพร้อม
ไป เออ เออต่างคนต่างห้ามกันธรรมดาหั่นล่ะ
ผมก็มีสิทธิ์ต้องปกป้องตัวผมคือกันดีบ่ดีอ่า
มันก็แปลกๆอยู่เนี่ยเนาะจอด
สุลูสุลูเขามาหาผมนี่คันพันมีดผมก็มีดพันปืนผมก็ปืนนะจังซี่
อย่าเว้าปานนั้นพอแล้ว
เออนั่นล่ะการตรวจสอบนะผมก็เข้าใจอยู่ดอกของเจ้าหน้าที่นะ
โอ้ยหมวกอีมองเขาใส่ทุกมื้อ เขาไปขี้จางเขาต้องใส่หมวกมองอยู่แล้ว
อย่าเฮ็ดว่าเจ้าหน้าที่เรามาเฮ็ดหยังก็ได้นะผม
โอ้
ผมบ่แม่นคนคือพวกเจ้าคิดนะก็แล้วกันล่ะ
พอแล้วเว้าพอแล้วเว้าเกินไปแล้ว พอแล้ว เว้าเกินแล้ว ทำนี้ก็พอ